ปกติเราจะมีแบรนด์บลัชในใจของเราอยู่แล้ว แล้วก็จะใช้เป็นเซตนะคะ แต่ว่าล่าสุดเราเจอ 2P คือแบบเกินต้านมากจริงๆ ออกมาหลายสีมากๆ วันนี้เมย์เลือกมา 5 สีให้ทุกคนได้ดูสำหรับ Oh My Blush เนี่ยจริงๆเขามีอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาปรับสูตรใหม่ ปรับ packaging ใหม่ทั้งหมดเลย มาเป็น packaging ที่น่ารักแล้วก็ดูทนทานมากขึ้นที่สำคัญคือเพิ่มสี shimmer มาด้วย swatch ให้ดูกันดีกว่านะคะ สีแรกพาสเทลเป็นสีชมพู สีโทนเนี่ยนะคะ ผิวปานกลางเนี่ยมันจะไม่ได้ออกสีชัดมาก แต่มันให้ความนัวทุกคน สามารถเอาไปปัดรวมกับบลัชอื่นๆได้เลยนะคะ คือให้ความนัวแล้วก็ดูเด็ก เมย์ปัดให้ดูทั้งแสงกล้องมือถือ แล้วก็แสงกล้องใหญ่ที่เมย์ใช้ถ่ายประจำนะ ต่อไปเป็นเบอร์ 5 Waffle นะคะ ตัวนี้จะมีความส้มอิฐขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังมีความตุ่นอยู่ ตัวนี้ก็จะให้สีที่ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ออกโทนอุ่นอย่างเห็นได้ชัด บลัชตัวนี้มันสามารถทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ตาเลยนะคะ ซึ่งเมย์ก็ใช้ทั้งหมดเลยนะคะ ให้ทุกคนได้ดูเห็น mood ภาพรวมกันแบบนี้ เนื้อบลัชเนียนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นฝุ่นผงใช้ง่ายมากๆ สีไม่แน่นเกิน ต่อมาเบอร์ 7 สีแซลมอนนะคะ สีนี้บอกเลยว่าเป็นความจึ้งๆ แล้วก็สดใสน่ารักมากๆ เป็นส้มอมเหลืองที่มีก็ความส้มอยู่ เป็นความแบบไม่ได้tangerine นะคะ มีความแดงๆนิดๆ อธิบายไม่ถูก สีนี้นะคะ ให้ความสดใสแล้วก็bright มากๆ สังเกตได้เลยว่าเนี่ยเมย์ปัดให้ดูนะคะ บนกล้องใหญ่ก็จะออกส้มอมเหลืองนิดนึง แต่ว่าบนกล้องมือถือมันก็จะมีความส้มแดงๆเพิ่มขึ้นมานิด ต่อมานะคะเบอร์ 10 สีเครปนะคะ สีเครปตัวนี้จะคล้ายกับเบอร์ 5 นิดนึง แต่มีความแบบส้มอ่อนลงมาตุ่นมากขึ้นอมน้ำตาลหน่อยนะคะ สีนี้ก็เป็นสีหนึ่งที่ใช้ง่ายจริงๆ เมย์ก็เลยไม่เลือกเอามาทั้ง 5 ทั้ง 10 มีความใกล้กันมากๆ แต่สวยทั้งคู่ แต่งตาก็ดีมากจริง อันนี้ทั้ง 5 อันนะ คือเมย์ใช้คุ้มมากๆ ฟังก์ชันเขาดีมากๆนะคะ ความ matte ของเขามันก็เบลอผิวด้วยนะ ไม่ได้ดูแบบเขาเรียกว่าไง แห้งกังหรือเป็นกระจุกบนผิว ที่สำคัญบลัชรุ่นนี้มันครบตรงที่มันมีทั้งไฮไลท์แล้วก็ contour มาด้วย เมย์เลือกสีไฮไลท์มา 1 สีนะคะ ก็คือเบอร์ 12 ตัวนี้นี่ Universal Use มากนะคะ ใช้ได้หลากหลายมากๆ หัวตา คาง จมูกนะคะ สันโหนกแก้มต่างๆ ได้หมด เนื้อ shimmer นวลสวยนะคะ ไม่ได้แบบขยายรูขุมขนเลย คือทาแล้วแบบดีงามมาก ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัววงเล็กๆอ่ะที่เป็นบลัชนะคะ ตัวนั้นสวยมากทุกคน มันเป็นสีที่เอามาปัดนัวๆกับบลัชแล้วมันช่วย soft ละมุนลุคได้ดีมาก ทั้งหมด 5 สีนะคะ บอกเลยว่าเป็น must have สำหรับเมย์แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้เพิ่มตลอดเวลา เนื้อดีมาก ใช้งานง่าย คุณภาพดีแล้วก็หน้าตาก็น่ารักมากเลย